สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการ Inside Police ค่ะ เราพบเจอกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ ตั้งแต่เวลาประมาณ 16 นาฬิกาทางช่อง Police TV และวันนี้คุณผู้ชมก็อยู่กับดิฉันหนึ่งฤทัยสิงห์ทองค่ะ ทุกวันก็จะมีประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะ มาฝากคุณผู้ชมกันเป็นประจำ ซึ่งถ้าหากคุณผู้ชมต้องการที่จะแนะนำรายการหรือพูดคุยกับเราทางรายการก็สามารถโทรเข้ามาได้นะคะที่เบอร์ 022527918 นั่นเองค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมาเริ่มต้นเรื่องแรกกับคุณผู้ชมกันเป็นการเชิญชวนค่ะร่วมกิจกรรมงานพิธีมหามงคลเทิดพระเกียรติ 70 ปีร่มฉัตรกษัตรา 84 พรรษาพระราชินีนะคะซึ่งจัดโดยกองบังคับการตำรวจนครบาล 6 ในวันที่ 20 สิงหาคมที่จะถึงนี้ค่ะเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆนะคะจัดที่เยาวราชนี่เองซึ่งคุณผู้ชมหลายๆท่านก็สามารถเดินทางไปร่วมกิจกรรมกันได้นะคะ และวันนี้ค่ะทางรายการ Inside Police เรานะคะก็ได้รับเกียรติจากท่านพลตำรวจตรีทรงพล วัธนะชัยผู้บังคับการตำรวจนครบาล 6 ที่จะมาพูดถึงการจัดงานในครั้งนี้กันนะคะเพื่อที่เราจะได้รู้รายละเอียดของงานนะคะว่าในงานนี้จะมีงานอะไรบ้างการแสดงอะไรบ้างรวมถึงมีกิจกรรมอะไรให้คุณผู้ชมได้ทำกันบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับท่านพลตำรวจตรีทรงพล วัธนะชัยผู้บังคับการตำรวจนครบาล 6 กันนะคะแล้วก็ท่านก็จะมาให้ข้อมูลต่างๆรวมถึงการเดินทางที่คุณผู้ชมจะสามารถเดินทางไปได้เนื่องจากว่าอาจจะมีการปิดการจราจรเพราะว่าเป็นส่วนที่ถนนนั้นนะคะมีการเดินทางของรถค่อนข้างมากตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราเรียบร้อยแล้วนะคะสวัสดีค่ะท่านผู้การคะ
ครับสวัสดีครับคุณหนึ่ง
ค่ะ
ฤทัยครับผมพลตำรวจตรีทรงพลวัฒนชัยครับ
ค่ะก็ต่อจากช่วงที่แล้วเลยนะคะท่านเกี่ยวกับเรื่องงานนี้นะคะว่ามีการจัดงานขึ้นได้อย่างไรร่วมกับหน่วยงานไหนบ้างเหรอคะท่าน
ครับ ก็ สืบเนื่องมาจากปีนี้เนี่ยเป็นปีที่สำคัญนะฮะคือครบรอบ70
ค่ะ
ปีนะครับที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
ค่ะ
ทรงครองราชย์มาครบ70 ปี
ค่ะ
แล้วก็เช่นเดียวกันครับเดือนนี้ก็เป็นเดือนสำคัญนะฮะซึ่งเป็นเดือนที่สมเด็จพระราชินีครบ 84 พรรษาพอดีนะครับ
ค่ะ
ซึ่งทางกองบังคับการตำรวจนครบาล 6 โดยกองบัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญนะฮะในประการนี้เนี่ยก็เลยได้เชิญชวนกับ
ค่ะ ค่ะ
ทางสมาคมนะฮะของ
ค่ะ
นักธุรกิจพ่อค้านะครับทางด้านเยาวราชนะครับแล้วก็ส่วนราชการต่างๆนะเขตสัมพันธวงศ์ก็ดีทหาร
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็อาสาสมัครอะไรต่างๆเนี่ยได้มีการประชุมปรึกษาหารือกันว่าเราควรจะจัดงานเพื่อเทิดพระเกียรติให้แด่พระองค์ท่านนะครับก็เลยจึงเป็นที่มาว่าทางบกน.6
อืม ค่ะ
แล้วก็ ภาคีเครือข่ายเนี่ยนะฮะซึ่งประกอบไปด้วยนะครับ
ค่ะ
กองทัพภาคที่1นะครับสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะครับสำนักงานเขตสัมพันธวงศ์ของกรุงเทพมหานครเนี่ยแล้วก็สมาคมชาวจีนอีก8สมาคม
ค่ะ อืม
นะฮะขออนุญาตเกริ่นเล็กน้อยนะฮะก็ได้แก่
ค่ะ ได้ค่ะได้
หอการค้าไทยจีน
ค่ะ
สมาคมแต้จิ๋วนะครับสมาคมตระกูลแซ่ชมรมรวมใจชาวจีนทั่วโลกเป็นหนึ่งเดียวนะฮะแล้วก็โรงพยาบาลเทียนฟ้ามูลนิธินะครับสมาคมวิเทศพาณิชย์ไทยจีน
อืมค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
ตลอดจน ชมรมธุรกิจไทยจีนชมรมนักธุรกิจโชคดีและคณะกรรมการกตตลของบกน.6
ค่ะ
นะฮะซึ่งประกอบไปด้วย8สถานีได้ร่วมกันจัดงานในครั้งนี้ขึ้นนะครับครับ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะและท่านคะแล้วก็ภายในงานนี้จะมีกิจกรรมอะไรบ้างที่ให้ประชาชนสามารถไปรับชมกันได้อะคะ
ครับต้องเรียนอย่างนี้ฮะ
ค่ะ
ในกิจกรรมเนี่ยเราได้มีการแสดงโชว์นะฮะการตีกลองการเชิดมังกรเชิดสิงโตในระดับประเทศเลยนะครับ
ค่ะ อืม
ซึ่งจะมีคณะดังกล่าวเนี่ย นะฮะมาจากมาเลเซียปีนังสิงคโปร์นะฮะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
มือกลองชั้นหนึ่งของประเทศไทยเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
ก็มีการเชิดมังกรแปลเป็นตัวอักษรนะครับเป็นเลข 70แล้วก็84นะครับเพื่อ
โอ้ ค่ะ
เทิดพระเกียรติของทั้งสองพระองค์นะฮะ
ค่ะ
ครับเราก็จะเริ่ม ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาเนี่ยเราจะเริ่มพิธีการนะครับจนกระทั่งไปเรื่อยๆนะฮะเรียงลำดับไปแล้วก็จะมีพิธีการที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือเวลาช่วงเวลา
อืม ค่ะ ค่ะ
19 นาฬิกา
ค่ะ
29 นาทีเนี่ยเราก็จะมีการจุดเทียนถวายพระพรชัยมีการร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีนะฮะ
อืม ค่ะ
ซึ่งหลังจากนั้นเราก็จะมีการเดินเทิดพระเกียรตินะครับตาม จากซุ้มพระเกียรติวงเวียนโอเดียนนะครับ
ค่ะ
ไปตามถนนเยาวราชแล้วก็ไปบรรจบจบลงที่แยกราชวงศ์นะฮะ
ค่ะ
ก็จะมีพี่น้องประชาชนนะครับพี่น้องทหารตำรวจแล้วก็สมาคมที่8ตระกูลแซ่ที่ผมได้กราบเรียนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีอาสาสมัครและหน่วยราชการเนี่ยมาร่วมในพิธีเนี่ยก็ประมาณ 2,500 ถึง 3,000 คน
โอ
นะครับตล้อดเส้นทางนะครับ
ค่ะ ซึ่งทั้งนี้ประชาชนที่เดินทางไปร่วมงานก็สามารถที่จะร่วมขบวนนี้ได้ด้วยใช่ไหมคะท่าน
ครับ อ๋อได้เลยครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยเรายังมี
ค่ะ
จัดอาหารนะครับหลังจากที่เราเดินจบแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เรายังมีการจัดอาหาร
อืม
จำนวนถึง60ซุ้มนะครับเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรตินะฮะถวายแด่
ค่ะ
ในหลวงของเราแล้วก็แม่ของเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับก็มีทั้งหมดอาหารเนี่ยก็เป็นรายการอาหารชั้นนำทั้งสิ้นเลยนะครับ
ซึ่ง ค่ะ ค่ะ
นะฮะขอยกตัวอย่างนะครับ
ได้ค่ะได้
อย่างเย็นตาโฟวัดแขกอย่างเงี้ยขาหมูเส้นห้ลุยนะครับขาหมูตรอกซุง
โอ ค่ะ ค่ะ
บะหมี่หมูแดงนะฮะเจ้าประจำเจ้าอร่อยของย่านเยาวราชเราเลยนะครับ
อืมค่ะ
ฮะแล้วก็ขนมหวานอินเดียนะฮะ
โอ้
เช่นเป็นต้นนะฮะครับ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อของเยาวราชเลยใช่ไหมคะแล้วอย่างนี้ประชาชนไปทานได้ฟรีเลยหรือเปล่าคะท่าน
ครับใช่ครับ อันนี้เราจัดเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติและถวายแด่พระองค์ท่านฮะฟรีครับไม่คิดค่าใช้จ่ายฮะครับ
ค่ะ ฟรีด้วยนะคะแสดงว่าไปงานนี้นอกจากได้ชมการแสดงที่สวยงามตระการตาแล้วก็ยังอิ่มท้องแล้วก็ได้ร่วมเดินเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็สมเด็จพระบรมราชินีนาถด้วยใช่ไหมคะท่าน
ครับ ใช่ครับถูกต้องครับครับ
ค่ะแต่เห็นว่าการเดินขบวนเนี่ยก็จะต้องมีการปิดถนนช่วงเช่นเยาวราชอย่างเงี้ยค่ะจะ
ครับ
ให้แนะนำให้ประชาชนเดินทางอย่างไรคะแล้วก็จะมีการปิดถนนช่วงไหนถึงช่วงไหนบ้างคะท่าน
ครับก็ก่อนอื่นก็แนะนำให้เดินทางโดยระบบขนส่งมวลชนก็จะสะดวกหรือว่าแท็กซี่นะครับอย่างนี้มาบริเวณใกล้งานนะฮะแล้วก็ใช้เดิน
ค่ะ ค่ะ อืม
มาลงที่บริเวณจุดงานได้เลยบริเวณโดยรอบ
อ๋อ
ซึ่งงานของเราเนี่ยจะเริ่มเวลาประมาณ 16 นาฬิกานะครับ
ค่ะ
แต่ขณะที่ 16 นาฬิกาเนี่ยเรายังคงให้การจราจรเนี่ยเปิดอย่างเป็นไปตามปกติเมื่อพี่น้องประชาชนได้เข้ามาจนเต็มพื้นที่แล้วเนี่ยเราก็จะปิดการจราจรนะฮะตามสภาพการจราจรนะครับซึ่งเราเนี่ยได้มีการประสานไปยัง
ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ
ขนส่งมวลชนนะครับรถเมล์เนี่ยฮะเพื่อให้เปลี่ยนเส้นทางนะฮะเหมือนกับที่เราจัดงานเยาวราช
ค่ะ
ที่ผ่านมานะครับเส้นทางการปิดการอะไรต่างๆก็จะเป็นในลักษณะนั้นเราได้มีการจัดระดมเจ้าหน้าที่จราจรจากสน.ต่างๆได้เข้ามาร่วมมาช่วยกันนะฮะก็คงจะมีการแนะนำนะฮะเวลาปิดจากช่องทางไหนแนะนำให้ใช้เส้นทางไหนเราได้มีหนังสือประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องระบบของการจราจรก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
อ๋อ ค่ะ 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 อา
ทีนี้ถามว่าเอ๊ะแล้วเรื่องของการรักษาความปลอดภัยหรืออะไรต่างๆเนี่ยเราจะ
ค่ะ
มีความน่าห่วงใยอะไรไหมนะฮะซึ่งเราเองเนี่ยเราได้มีการระดม
ค่ะ
นะมีการเอ็กซเรย์มีการอะไรต่างๆนะฮะ
อืม
ร่วมกันกับพี่น้องทหารนะทหารของเราแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งเราก็ทำกันอยู่แล้วนะครับแล้วเราก็ทำการเพิ่มความเข้มในการรีเอ็กซเรย์มีการจัดวางกำลังเพิ่มจุดสูงคมหรืออะไรต่างๆของเรานะครับบริเวณในพื้นที่ตลอด
ค่ะ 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 ค่ะ
ระหว่างก่อนนะฮะก่อนที่เราจะเริ่มงานจนกระทั่งเสร็จสิ้นงานนะครับก็
อืมค่ะ
ขอยืนยันและให้คำมั่นนะฮะว่า
ค่ะ
ขอยืนยันว่าในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยเนี่ยเราได้ ดูแลกันอย่างเต็มที่ครับ
ค่ะก็แน่นอนว่าเรื่องความปลอดภัยในช่วงนี้นะคะประชาชนก็อาจจะมีหวั่นๆแต่ยังไงแล้วนะคะท่านผู้บังคับการตำรวจนครบาล 6 ได้ยืนยันเลยค่ะว่าถ้าไปงานนี้ปลอดภัยแน่นอนใช่ไหมคะท่าน
ใช่ครับใช่ครับผมขอยืนยัน
ใช่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวอยากจะให้ท่านพลตำรวจตรีทรงพลช่วยฝากอะไรให้กับประชาชนเชิญชวนมาร่วมงานในวันที่ 20 สิงหาคมที่จะถึงนี้กันด้วยค่ะ
ครับก็ถือโอกาสตรงนี้เลยนะครับเรียนมายังสื่อสารมายังพี่น้องประชาชน
ค่ะ
นะฮะประชาชนทุกท่านเลยมาร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์นะฮะในการแสดงออกถึงความจงรักภักดี
ค่ะ
ต่อในหลวงและก็พระราชินีของเรานะครับณซุ้มเฉลิมพระเกียรติที่บริเวณวงเวียนโอเดียนนะฮะแล้วก็ร่วมกันชมการแสดงตะการตาเลยรับประทานอาหารอร่อยๆหลากรสหลากรสชาตินะครับหลายรสชาติแล้วก็ยังมีโอกาสได้ร่วมกันจุดเทียนชัยถวายพระพรนะฮะแล้วก็เริ่มเดินเทิดพระเกียรติในถนนเยาวราชนะฮะถนนมังกร
ค่ะ ค่ะ
ย่านชัยนาทาวน์ของเรานะครับ
อืมค่ะ
ก็ขอเรียน เรารับรองความปลอดภัยนะฮะอย่างเต็มที่เลยนะฮะเราจะพยายามปฏิบัติหน้าที่กันอย่างเต็มที่ช่วยกันนะครับก็ขอให้มาร่วมกันในงานของเรานะครับส่วนการเดินทางนั้นก็ขอให้
ค่ะ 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 ค่ะ
ไปใช้รถสาธารณะหรือว่ารถไฟฟ้าก็จะสะดวกที่สุดนะครับแล้วก็มาร่วมในงานของเรานะครับอาหารฟรีครับนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
อร่อยอร่อยนะครับ
ค่ะ
ครับผมครับ
ก็แน่นอนว่างานค่ะแน่นอนว่างานนี้ท่านผู้บังคับการเป็นผู้ที่เชิญชวนเองแล้วก็ยืนยันถึงความปลอดภัยคุณผู้ชมก็อย่าพลาดงานนี้นะคะแล้วก็สามารถไปร่วมงานในวันเสาร์ที่ 20 สิงหาคมนี้ได้วันนี้เราต้องขอขอบพระคุณท่านพลตำรวจตรีทรงพล วัธนะชัยผู้บังคับการตำรวจนครบาล 6 ที่มาให้ข้อมูลในวันนี้นะคะขอบคุณมากค่ะท่านผู้การค่ะ
ครับครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบพระคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ แล้วก็อย่าลืมไปร่วมกิจกรรมในวันที่ 10 สิงหาคมนี้ด้วยนะคะรับรองว่าฟรีอร่อยแล้วก็ปลอดภัยแน่นอนค่ะนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะคะที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันแต่คุณผู้ชมยังสามารถติดตามชมรายการ Inside Police ได้ค่ะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลาประมาณ 16 นาฬิกานะคะทางช่อง Police TV สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะดิฉันและทีมงานต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
คนไทยอ้วนลงพุงกันแค่ไหน โลกเราอาจไม่ปลอดภัยอย่างที่คิด เรากำลังเผชิญกับความท้าทาย จากโรคร้ายในรูปแบบใหม่ นั่นคือ